พี่หน่อย
สวัสดีครับสิงห์สุราษฏร์ อ.อู๊ดอุดรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
40,000ครับ
อยู่ที่
ทุ่งสงครับ
กับอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บังซ้อมมาเพชร40,000
ก็มีหลายคนนะครับ
เพื่อพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ 19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
โล15ครับ
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
พอฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรอาเธอร์
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ ก็ดูมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยซ้ายเหมือนกันครับ
สายชนซ้ายเลยวันนี้แล้ววันนี้จะวางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ
ต่อยตามตาเราก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเข้าไปเดียว
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
เอาไว้ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ถึงเมืองจันทร์ครับ
เปย์มั่งวันนั้น
ชนะนอก
ชนะเราไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ก็15ครับไป
115วันนี้ต่อย 100 อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยเนาะ
108 ครับ ไปใช่ครับ
วันนี้108นี่เวทเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาเกินนิดนึงครับ
ประมาณ
ประมาณขีด2 ขีดเนี่ยครับ
ก็คือเหมือนยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3-4 กิโลเนี่ย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับผมขึ้นเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ